แกวิชาที่ยากที่สุดสำหรับแกคือวิชาอะไร ของฉันคือวิชาภาษาไทยจ้ะ แล้วที่มันยากสำหรับฉันนะก็คือเกิดมาฉันก็พูดฟังได้อยู่แล้วนึกออกปะส่วนตอนเรียนอ่านเขียนฉันก็จำได้ว่าเออมันก็สนุกดีนะเพราะมันมีซอโซ่สอเสือสอสลาสอบริสีอะไรอย่างเงี้ยคนละตัวกัน น่ารักดีไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่ง ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวามาอยู่บนสอสอทั้งหลายเนี่ยคือแบบ ทุกวันนี้ก็คือยังต้องนับงงอยู่เลย คือมันยากนะเว้ยเรานับถือฝรั่งที่เขา เรียนรู้เรื่องเลยอะกับแบบกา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 ซาสาสาซาอะไรคือมันทำให้เราอะไม่ค่อยแปลกใจกับคนที่งงขาขาเว้ยคือมันก็ทำให้งงได้จริงๆ ตัวฉันนะไม่ค่อยงงขาขาเว้ยแต่ฉันชอบมางงอีเสียงจัตวาที่มันมาอยู่ที่เสียงสามัญนะเช่นแบบสออาสาอย่างเงี้ยคือถ้าพูดมั่วๆเป็นแบบซาสาซาซาสาอ้าวสาสาอยู่จัตวาทำไมไม่อยู่สามัญอะไรอย่างเงี้ยคือตอนสอบก็คือพูดจริงว่าจำไม่ได้ลองพูดเอาแล้วอันไหนมันซ้ำกันก็คือเออนั่นแหละทำให้เอาตัวรอดมาได้นะคะอะไรคือสูงกลางต่ำงงงงค่ะ แล้วโรงเรียนมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เมื่อไหร่ที่แกอ่านออกเขียนได้ปุ๊บเขาจะทำให้มันยากทันทีทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก จากที่พูดภาษาปกติจะพูดเป็นภาษาวรรณคดีใช้ศัพท์ยากๆที่ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วถามว่าผู้แต่งอยากจะบอกอะไร ผู้แต่งหมายถึงอะไร คือกูยังไม่รู้จักศัพท์คำนี้เลยอะเอาดี อีกอย่างที่ฉันไม่ถนัดเลยก็คือพวกภาษาราชการนะแก จดหมายทางการอะไรอย่างเงี้ย คืออ่านแล้วจะบอกอะไร ไม่เข้าใจ ตอนเรียนก็คือหลับตลอด แบบแค่เปิดหนังสือมาก็ง่วงแล้ว ยังไม่ทันได้เรียนก็ง่วงแล้ว ตอนเรียนก็คือรำคาญมากนะคะ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมเฮ้ยมีว่ะแกพวกแรปพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นกลอนทั้งนั้นเลยเว้ย แล้วมันทำให้เราแบบ มันทำให้เราแรปได้ มันทำให้เราแต่งกลอนได้จนถึงทุกวันนี้ อ่ะ อ่ะ เลิศปะล่ะเตรียมไปบ่นครูเขาเลย